ขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสทั้งสามท่านเลย ที่รู้สึกอันนึงคือทั้งสามท่านคล้ายกันตรงที่ว่าเวลามันมีเอ่อเวลาสภาวะอะไรที่เกิดขึ้นน่ะแล้วมันเป็นไปในทางที่รู้สึกว่าอันเนี้ยดีถูก มันจะยินดีปรีดามาก มันจะพออกพอใจมาก มันมีการยึดถือฝั่งนี้อยู่อ่ะ พอมันสวิชไปที่แบบว่ามันไม่ไม่ได้เป็นแบบที่เราชอบ มันไม่ได้เป็นแบบที่เราแบบอยากให้มันเป็นอ่ะ มันเลยกลับไปผิดหวังแล้วมันเลยซึม จริงๆมันมาจากที่เราแบบมันมีความยึดมั่นถือมั่นในไอ้ปรากฏการณ์ในสภาวะที่ดี จริงๆสภาวะอะไรมันเท่ากันหมดนะ มันเป็นแค่ธรรมชาติที่เกิดมาแล้วผ่านไป มันเท่ากันหมดเลย แต่ถ้าเนี่ยมันมันยังหลงยินดีหลงแบบปลื้มอยู่อย่างเงี้ยเออแล้วมันไม่เห็นความที่เข้าไปคว้าความที่ไปทวนถึงสิ่งนั้นบ่อยๆ พยายามเอาตัวเราอะเหมือนทรงสภาหรือเมนเทนสภาวะนั้นเอาไว้ พยายามจะเป็นแบบนั้นตลอดเนี้ยค่ะเออถ้ามันไม่เห็นตัวนี้นะ มันจะพอมันสวิชไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะมีแต่ความผิดหวังเสียใจ แปลว่ามันจะติดทั้งสองฝั่งเลย จริงๆสองฝั่งเท่ากัน เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดมาแล้วผ่านไป เกิดมาแล้วผ่านไป ตัวตนของเจ้าของพวกนี้มันไม่ได้มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเป็นคนอื่น ไม่มีอะไรให้เอา มีแต่ปัจจุบันขณะ
ไอ้ไอ้เราเราพูดนิดนึงอ่ะพวกเราด้วยไอ้พวกอาจารย์ผู้ช่วยสอนด้วย ไอ้ตอนนี้ก็ก็ดีมากแล้วทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางไอ้เริ่มเข้าใจชัดเจนในธรรม มันเหลือตัวไอ้เหลือไอ้ขั้นตอนสุดท้ายอ่ะทำขั้นสุดท้ายคือมันไม่มีผู้เสวยเนี่ยมันไม่เป็นนะ คือไปมันไปทำที่ตัวเองหมด มันไปทำที่ตัวเองหมดหาทางให้ตัวเองนิพพานหาตัวเองพ้นทุกข์ช่วยตัวเองให้ให้ไม่ทุกข์ไม่เครียดอันนี้มันผิดอ่ะมันยังมันยังผิดอยู่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เราไม่ไม่ไม่สิ้นผู้เสวยเราก็จะปฏิบัติเอาตัวเองไปปฏิบัติให้ตัวเองนิพพานอยู่ได้ต่อให้ละเอียด จนผุยผงก็ติดอยู่ดี ติดทุกขั้นตอนเพราะว่ามันพยายามเอาตัวเองไปช่วยตัวเอง หรือช่วยจิตของตัวเองให้นิพพานช่วยจิตของตัวเองให้บริสุทธิ์มันคือ ไอ้ธรรมที่สิ้นผู้เสวยคือมันเป็นความรู้ของธรรมชาติมันเป็นความรู้ของธรรมชาติไม่ใช่ความรู้ของเรา ถ้าเป็นความรู้ของเรามันยังต้องเอาเอาความรู้มาช่วยเรา นี่คือข้อเสียคือถ้ามันเป็นความรู้ของเราเนี่ยเราจะเอาความรู้เนี่ยมาช่วยเราให้เรานิพพานให้ได้มันไม่ใช่เป็นความรู้ของธรรมชาติที่มันรู้ซื่อๆรู้เราซื่อๆอย่างที่เราเป็นอันนั้นแหละมันจึงสิ้นผู้เสวยเราคำว่ารู้ซื่อๆหมายถึงว่ามันเราเป็นยังไงอ่ะมันจะไม่เสวยเราไม่ไม่มาวุ่นวายกับเรามันก็คือไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันมันคือรวมอยู่ในดินน้ำลมไฟอากาศแล้วก็ธาตุรู้รู้ในธรรมชาติและอยู่ใน ที่อยู่ในเราเนี่ยมันคือธาตุดินน้ำลมไฟอากาศและธาตุรู้ในธรรมชาติและมีอยู่ในทุกคนด้วยมันคือทุกคนนี่ก็มีดินน้ำลมไฟอากาศและธาตุรู้ทั้งความจริงไม่ใช่ธาตุรู้ธาตุเดียวที่เป็นธรรมชาติคือทั้งหกธาตุเลยเป็นของธรรมชาติไม่ใช่ของเราเลย ถ้าต้องเข้าใจเท่าใหม่ตรงเนี้ย ว่าทั้งหกธาตุเนี่ยมันไม่ใช่ของเราเลยไม่มีหกไม่มีอะไรเลยไม่ใช่ว่าธาตุรู้ธาตุเดียวที่ที่ที่ไม่ใช่ของเราดินน้ำลมไฟอากาศหกธาตุเนี่ยมันอยู่ในในเราด้วยและอยู่ในทุกคนด้วยมันรวมเป็นชีวิตเราทุกคนแล้วก็อยู่ในธรรมชาติด้วยอยู่ในสัตว์เดรัจฉานด้วยแล้วก็ไอ้ธาตุรู้มันก็อยู่ในสัตว์เปรตอสุรกายสัตว์นรกเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุปมนุษย์คนธรรพ์มันอยู่ด้วยอยู่ในมันเป็นธาตุรู้เดียวกัน ไม่ได้แตกต่างกันก็เหมือนว่ามันมันเป็นธาตุรู้เดียวกันยังไงก็คือว่า เวลาเป็นดินเนี่ยดินในร่างท่านเนี่ยมันเป็นของท่านแล้วมันต้องเอาดินมาจากไหนอ่ะ เออมันก็เอาดินมาจากโลกเนี่ยเนี่ยเพราะนั้นพุทธเจ้าดินในในพุทธเจ้าดินในพระปัจเจกพุทธเจ้าในพระอรหันตสาวกก็เป็นดินในในในร่างท่านนี่แหละแล้วก็เป็นดินเดียวกันกินซากพืชซากสัตว์มา ธาตุน้ำเนี่ยถ้าก็กินเนี่ยดื่มน้ำวันละกี่ขวดเนี่ยแล้วก็ดื่ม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 น้ำในร่างพุทธเจ้าน้ำในร่างของปัจเจกพุทธเจ้าในพระอรหันต์ ในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในตัวท่านและในทุกคนในในสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยมันก็คือน้ำเป็นไง น้ำเดียวกันนะน้ำธรรมชาติน้ำของธรรมชาติเดียวกัน ดังนั้นดินก็เป็นดินของธรรมชาติเดียวกันน้ำก็เป็นน้ำธรรมชาติเดียวกันลมก็เป็นลมของธรรมชาติเดียวกันไฟก็เป็นไฟของธรรมชาติเดียวกัน อากาศ เป็นความว่างก็เป็นความว่างเดียวกันธาตุรู้ก็เป็นธาตุรู้เดียวกันคือมันธาตุรู้เนี่ยมันได้แต่รู้มันมันยึดไม่ได้ทำกิริยาปล่อยวางก็ไม่ได้มันช่วยเราก็ไม่ได้ช่วยเราไม่ได้ไม่ได้สักอย่างมันเป็นธรรมชาติที่รู้ซื่อๆรู้เราซื่อๆเนี่ยคือธาตุรู้ไม่ใช่เอาเราไปรู้เราซื่อๆ ถ้าเราเนี่ยไม่รู้เราเนี่ย มันจะไม่ซื่อ คือเราจะดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเราจะมีกิเลสตัณหาในรู้ แต่ธรรมชาติรู้เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของมันคือรู้เราซื่อๆคือเราเป็นยังไงอ่ะ มันมันอยู่ในเราด้วยมันผสมกับดินน้ำลมไฟอากาศและธาตุรู้หกธาตุมันอยู่ในเราด้วยอยู่ในธรรมชาติอยู่ในทุกคนเป็นธาตุรู้เดียวกันคือธาตุที่รู้เจ้าของซื่อๆไอ้ดินมันก็เป็นของแข็งซื่อๆน้ำมันก็เป็นของเหลวซื่อๆลมก็เป็นอากาศที่เคลื่อนไหวซื่อๆไฟมันก็ร้อนซื่อๆคำว่าซื่อๆเนี่ยคือธรรมชาติมันคุณสมบัติมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเรียกว่าซื่อๆไอ้ธาตุอากาศคือมันเป็นความว่างช่องว่างมันก็คือมันก็เป็นความว่างซื่อๆตัวธาตุรู้มันก็รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆหมายถึงว่ามันได้แต่รู้อย่างที่มันรู้มันรู้อะไรมันก็ได้แต่รู้อย่างที่มันรู้มันไม่ใช่ว่ารู้แล้วอยากให้เป็นไปยังไงหรือไม่อยากให้เป็นไปยังไงแต่เราเข้าใจอย่างเนี้ยมันก็คือธาตุนิพพานน่ะไอ้มันก็คือธาตุรู้ที่รู้รู้เราซื่อๆแล้วก็แล้วเวลารู้คนอื่นเนี่ยมันก็รู้ซื่อๆด้วยธาตุรู้เนี่ย มันไม่ใช่ว่ารู้แล้วอยากให้เขาเป็นยังไงหรือไม่อยากให้เป็นยังไงนั่นน่ะเราเอาเราไปรู้อย่างเช่นเราดูเขาเนี่ยเราก็เอาตัวเราเข้าไปใส่อย่างเนี้ยมันเอาเราไปรู้เราก็จะมีกิเลสตัณหาในรู้เราก็ถ้าเป็นครอบครัวของเราเป็นคนที่เรารักคนที่เราเกลียดชังเราก็จะลำเอียง เราก็จะมีมีการลำเอียงมีอคติสี่อคติลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะเกลียดชังลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะความกลัว เนี่ยเราก็มีอคติสี่แต่พุทธเจ้าปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์อ่ะล้วนแต่พระอรหันตสาวกท่านรู้ซื่อๆรู้โดยไม่มีลำเอียงทั้งรู้เรารู้คนอื่นรู้ธรรมชาติรู้อะไรก็รู้อากาศร้อนก็ก็ก็รู้ร้อนซื่อๆไม่มีลำเอียงก็ตอนนี้มันร้อนตอนนี้ฝนตกฝนตกเออพัดเปียกถ้าเดินไปที่กลางฝนถ้าเปียกถ้าก็ก็รู้ว่าฝนมันตกก็ต้องเปียกซื่อๆถ้าก็รู้รู้ว่ามันต้องเปียกซื่อๆความรู้ของท่านตรงไปตรงมาไอ้ซื่อๆเนี่ยคือความรู้ของของธรรมชาติเนี่ยมันคือไม่ใช่ว่าความรู้ของพุทธเจ้าตรงไปตรงมาแต่ความรู้ของเราไม่ตรงไปตรงมาความรู้ที่เป็นธาตุรู้ในเราก็ตรงต้องตรงไปตรงมามันพูดว่าธาตุรู้ไม่ใช่เรารู้ถ้าเรารู้มันไม่ตรงไปตรงมามันต่างกันแค่นี้ดังนั้นถ้าท่านพวกท่านไม่เข้าใจตรงนี้ท่านก็จะปฏิบัติที่ตัวเองท่านไม่เป็นธรรมชาติรู้รู้ที่เป็น รู้เป็นความรู้ของธรรมชาติรู้ธรรมชาติไม่ใช่ว่าเอาตัวเราเอาเอาตัวเราไปลอยบนฟ้าแล้วมารู้ตัวเราอย่างนี้ไม่ใช่หรือเอาตัวเราออกไปนอกตัวเราแล้วมารู้ตัวเราก็คือธาตุรู้เนี่ยมันรู้ในเราด้วยแล้วมันอยู่ในธรรมชาติอยู่ในทุกคนด้วยมันเลยรู้พวกท่านมันก็ใช้ธาตุรู้เดียวกันรู้ดินฟ้าอากาศรู้ร้อนรู้เย็นมันก็รู้เดียวกันรู้รู้ในร่างเรามันก็รู้เดียวกันมันก็คือรู้ซื่อๆอย่างที่มันรู้นั่นแหละคือเรียกว่านิพพานนิพพานมันคือรู้ซื่อๆรู้จากธาตุรู้ไม่ใช่เราไปนิพพานเราจะไปนิพพานเดี๋ยวก็เข้ามาหลังไมค์ก็แอบคานเข้ามาแล้ว นิพพานอย่างทำไมไม่นิพพานอย่างเขาสักทีจะจะเอานิพพานอยู่นั่นเนี่ยเครียดมากเลยเนี่ยเราก็เดี๋ยวตอนเช้าๆมาแล้วรีบแอบเข้ามาก่อนเขาแล้วก็คานเข้ามาแล้วเอ้ยเจ้านิพพานเจ้านิพพานอยู่นั่นทำไมไม่นิพพานเหมือนเขาที่เจ้านิพพานอย่างเงี้ยเครียดมากเลยก็กลัวจะเป็นบ้าพวกอย่างเนี้ยเนี่ยมันมันไม่ไม่เข้าใจคือถ้าท่านรู้ซื่อๆอย่างที่มันรู้รู้เนี่ยรู้เขาเนี่ยแล้วก็รู้ในธาตุรู้ไม่ใช่เอาตัวเราเข้าไปรู้รู้ดินรู้รู้อากาศธรรมดา มันก็รู้ซื่อๆอย่างที่รู้เนี่ยนั่นคือเนี่ยคือรู้จากธาตุนิพพานไอ้ที่รู้ซื่อๆเนี่ยไม่ใช่เอาเราไปรู้เอาเรามารู้ตัวเราแล้วเอาเราไปรู้เขามันก็มีกิเลสตัณหาในรู้ มันก็ปนมั่วตัวหมดพวกท่านเนี่ยที่เครียดที่ทุกข์เครียดก็เพราะว่าถ้าเข้าใจผิดคือท่านเอาตัวเราจะไปเอานิพพาน มันเลยปฏิบัติเลยมั่วแค่นี้แน่โอเค